ถ้าเว้าถึงงานบุญ ออกพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์ก็นี่แหละเนาะ มาที่ท่าวัดจันทน์นี่เลย เป็นงานประเพณีเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยเนาะ ถ้าว่าเว้าถึงวัดจันทน์ก็คือใหญ่
อยู่จุดประชาสัมพันธ์เนาะถ้าได้ยินประกาศไปแล้วให้มาหาเอาลูกชายเด้ออยู่จุดประชาสัมพันธ์
เบิ่งคนเนาะเบิ่งคนมาหลินมาเที่ยวงาน หลายคัก
เอาแถมไปเลย
คนทางใดก็มีแต่คนแนมไป
สี่พันแล้วเอามาแถมไปเครื่องโหลคู่กรณีบ่มีแล้วคู่กรณีบ่มีแล้วถ้าใครยากอะไรยางเอาอย่างไร ยาซาหัวไปเลยเอายาซาอย่างซันซิลเกียร์โดม เอาเอายาซาหัวให้เล่นทะเบียนทุกคนไปกูไหม ซื้อยาซาหัวสองขวด ซื้อยาซาหัวสองขวดเพราะว่าจะเป็นเกียร์ซันซิลโดมแถมน้ำยาป้าพาลูกคอมฟอร์ตเครื่องโหลไปไหนแล้วไปซื้อยาซาหัว แถมน้ำยาป้าพาลูกคอมฟอร์ตในเครื่องโหลกูได้ซองหนึ่งกับสี่พันแล้วอันนี้เอามาแถมให้ตั้งเครื่องโหลคุ้มกว่านี้บ่มีแล้ว
ไป เลาะทางแคมป์ของเนาะบัดนี้เนาะ พาไปเลาะทางแคมป์ของ จุดลอยกระทงเนาะไปเบิ่งจุดเขาเจ้าลอยกระทง คนมาหลายแบบบุญธาตุหลวงเลยเนาะ แต่ว่ามันจะได้บรรยากาศคนละฟีลนี่ก็คือมา จะมีบ่อนลอยกระทงเนาะ ถนนที่เฮาย่างนี่เป็นถนนดอนจันทน์เนาะเลียบไปตามแคมป์คลองเลย ทั้งเบื้องเอ่อขวามือเนี่ยก็เป็นน้ำคลอง มื้ออื่นเนาะวันที่สิบแปดเป็นมื้อส่งเรือ ถ้าติดตามเบิ่งเนาะว่าสิถ่ายให้เบิ่งได้ส่ำใดเพราะว่าอากาศน่าจะร้อนหลายเนาะ
เจ้าขอบกาสดีเลยกรุณามาหาหมู่ด้วย
เอาเรามาเบิ่งกันต่อเนาะ พาย่างเลาะมื้อนี้ย่างเลาะเบิ่งคนมาลอยกระทง จุดลอยกระทงอยู่จุดใดเนาะ ยังแนมหาบ่เห็นเนาะไปอีกจักหน่อย อันนี้ขายกระทงเนาะบ่ฮู้อันเท่าใดลองถามมาดูอันเท่าใดยังยังมีเขาเจ้าขายหลายบ่อนอยู่เนาะนี่เขาเจ้าจะวางขายแบบนี้เลยเนาะอันน้อยนี่ก็ถูกแน่เนาะผู้ใดบ่ได้เฮ็ดมาก็มาซื้อเอาเลยอันเท่าใดนี่อันเท่าใดสามพันกีบลอยลอยจักหน่อยลอยฮะลอยอยู่น้ำคลองเลยนี่ก็มีเนาะอันใหญ่ขึ้นมาก็แพงขึ้นไปอีกอันน้อยก็ถูกกระทงมีคนเฮ็ดมาขายเนาะเฮาบ่นั่นก็ได้บ่เฮ็ดมาเองก็ได้เนาะไปเฮ็ดมันก็ถ้าบ่มีเครื่องบ่มีวัสดุก็เฮ็ดบ่ได้มีคนมาขายให้อยู่ซื้อเอาเลยสามพัน สามสิบพันไปพาไปเบิ่งบ่อนเขาเจ้าลอยคนอาจจะแหย่กันหลายๆเนาะขนาดบ่อนย่างทั่วไปอะนะหนทางก็ยังคนบักหลายๆแล้วเออจุดข้างหน้าก็มีเวทีเนาะมีเวทีกลางมีการแสดงศิลปะของภาคส่วนของน่าจะเป็นของทางรัฐครับตอนนี้ทีมงานกู้ภัยหน่วยงานกู้ภัยโอ้มีขายอาหารพร้อมอยู่นี่โอ้แบบนี้งามนะนี่เป็นหูพญานาคเลยอันงามๆนี่เท่าไหร่นี่
เจ้า อันหนึ่งหกสิบเจ้า
อันนี้หกสิบ
โดย
อันนี้งามๆหกสิบ <laughs>
สิบพัน
ก่อนก่อนเฮาสิลอยเฮาจังซื้อเนาะคนยังหลายหลายโพดเดี๋ยวพามาเบิ่งจุดคนหลายอยู่นี่ก่อนจังลงไปหลุมเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคนหลายเลยอยู่ทุกทั่วสารทิศเลยนะถนนนั่นนี่ก็เต็มเป็นจังซี่ทุกปีเนาะงานนั้นบุญอันนี้ทางด้านนี่แม่นลงไปบนลอยกระทงมาส่องเบิ่งก่อนไปสิเป็นจั่งใด เห็นมีการแสดงเนาะท่านนั้นเนาะไกลๆเลยพาเบิ่งหน่อยหนึ่งก่อน มามามาบัดนี้มาเบิ่งจุดลอยกระทงสิเป็นจั่งใดเนาะ จุดใดกันแท้ยังบ่แน่ใจ อ๋อเห็นแล้วเพิ่งพุ่นเนาะ แถวนี้เป็น เป็นบ่อนเครื่องเล่น คนหลายแท้ ไปทางพุ่นไปทางพุ่น พุ่นเห็นทางลงไปอยู่พุ่นน่ะ แต่ว่ามากลางเว้นน่ะคนสิบ่หลายแนวนี้มันอากาศร้อนเนาะ มากลางคืนแนวนี้แล้วคนหลายโพด ทางพุ่นเพื่อไป ลงมานี่ก็ได้ ลงมานี่ไหม ถามว่าพี่บอก นี่เขาเจ้าถือกระทงลงไปลอย แถวนี้ขายอาหารการกินเนาะ เห็นเรือไฟทั้งนั้นแหละเนาะเขาเจ้าแสดงอยู่พุ่น จะบ่คืออยู่ประเทศไทยนะเขาเจ้าจะมีแบบ อ่าประกวดอะนะเฮ็ดหลายๆลำแข่งขันกัน อันนี้คนเขาเจ้ามานั่งเล่นเนาะ มา นั่งพักผ่อนชมบรรยากาศ แถวนี้แหละน้ำท่วมวางงันอันนั้นก็ดี นี่กระทงเวิร์ดเนาะอยากซื้ออยู่บ่อนใดก็ได้ มีขายทั่วไปเลย อ่ะไปถ่ายเรือไฟจังหน่อยกันเนาะก่อนจบคลิปเนาะ และคลิปต่อไปก็ถ้าเบิ่งไปย่างแถวเขาเจ้าขายเครื่องอีกเนาะ มื้อนี้คนแฮงสิหลายกว่าแต่ละมื้อ นี่ จุดลงลอยกระทงเนาะ เออเรือไฟน่ะงามเด้นี่ ผู้ขึ้นผู้ลงเนาะ <laughs> เอามาจึงเบิ่งอยู่นี่ก่อน เขาเจ้าไต่เทียนเนาะมีควันไฟขึ้นมาอยู่บนเรือไฟ เรือไฟแต่บ่ได้ไหลเนาะตั้งไว้อยู่เทิง คนละลำกับ ของปีกายเด้นี่คนละแบบเลยเนาะสร้างขึ้นมาใหม่ งามปะ แต่ว่ามีจักสิบลำเนาะตั้งเลียนยายไปตามลำคลองนี่โอ้งาม โอ้แนมลงไปด้านลุ่มเห็น ป้ายโฆษณาของแต่ละธนาคารผู้ที่สนับสนุนเรือพายนะ เนาะ มื้อเช้าก็จุดเบิ่งเรือก็เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะ จะเป็นปืนเขาเจ้าแข่งเรือพาย มาปีกายเนี่ยคนหลายกันเดะ บ่ว่าสิเป็นตอนกลางคืนแบบนี้แล้วก็ตอนกลางเว็นมาเบิ่งเรือ แต่ว่าตอนมาเบิ่งเรือมันแดดเนาะ ปานนั้นก็ยังมีคนมาหลายหลาย
เจ้าและก็จบลงไปกับการแสดงเป่าแคนวง
เอาท่านผู้ชมคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
จาก วงลาวออสตาในศิลป์วัฒนธรรม
เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปเนาะเฮา ว่าจะลงไปหลินลุ่มแล้วก็พาไปย่างแถว
นั่นเองเนาะ
ด้านในบ่อนบ่อนเขาเจ้าขายเครื่องอะนะคนน่าจะ แห้งหลายเนาะ
สนับสนุนบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของคนลาวเขาเนาะจ้าอ่า
หลายกว่ามื้อผ่านมา